Marmilk Channel.
สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปวิดีโอนี้คุณครูจะมาสอนฝึกอ่านนะคะ เรื่องสั้นเป็นภาษาอังกฤษ ให้เด็กๆหยิบใบงานเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ เวลานักเรียนฝึกอ่านนะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอหรือนิ้วนะคะ ชี้ไปที่คำศัพท์แต่ละตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ Alice is my younger sister. Alice เป็นน้องสาวของฉัน She is only five years old. เธออายุเพียงห้าขวบ She is very lovely. เธอน่ารักมาก She likes to dance. เธอชอบเต้น She also likes to run around the house. และเธอชอบวิ่งไปรอบๆบ้านด้วย She has a new dress. เธอมีชุดใหม่ Her new dress is pink. ชุดใหม่ของเธอสีชมพู She likes pink. เธอชอบสีชมพู She likes her new dress. เธอชอบชุดใหม่ของเธอ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้ชมบ้างนะคะ บ๊ายบาย
For watching. Please subscribe for video.